ซึ่งผมก็มีร้านใหม่มาแนะนำนะครับก็เป็นสปอนเซอร์ใหม่ของผมเองครับก็คือร้าน Smart Shop นะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เกรียนแน่นอนนะครับถ้าเขาเกรียนผมให้เกย์เลยนะครับ
โอเคนะครับนะก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กดคำว่าดูทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเกมให้คุณเลือกนะครับ เช่นเบสบอลนะครับไอซิมูเลเตอร์หรือเป็นแบบ The Kipidi นะครับ ก็ผมก็จะมาลองให้ดูว่าเขาไม่โกงนะครับ ก็การผมก็ทำการเติมไปแล้วครับ สี่สิบเก้า นะครับ ก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับ สามารถเติมได้สามแบบนะครับ เป็นอังเปาสแกน wallet หรือธนาคารก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วกดไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะมาลองให้นะครับ ก็คือเป็นการซื้อ ไอ ดี นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมถนัดซื้อตรงนี้มากกว่านะนี่ครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทพอดีเลยนะครับผมเนี่ยครับทำการกดไปที่สั่งซื้อสินค้านะครับ ก็หลังจากที่เราเนี่ยอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยแบบว่าถูกใจก็สามารถกดซื้อเลยนะครับผมไอ้น้อง โอเคนะครับ แล้วก็ดูกันว่าเนี่ยรหัสนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมากนะครับมาดูซิเอาล่ะหลังจากเราเข้าแล้วเนี่ยก็ทำการกดที่ unit นะครับดูที่ว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วก็ได้มาประมาณนี้นะครับอืมถ้าคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ได้แบบว่าเป็นตัว mythic ไปเลยนะครับแบบว่าโคตรเจ๋งอ่ะครับก็ส่วนใครอยากได้ราคาถูกๆ ไอ ดี ที่พร้อมเล่นนะครับ ก็แนะนำไลน์เลยนะครับ Smart Shop นะครับ ไม่เกณฑ์แน่นอนนะ ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม
โยก็สวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยผมนี่ก็จะมาเล่นระบบแมพที่มีชื่อว่า Ninja Master of Elements นะครับผมนะก็ตามสัญญานะครับมาวันนี้เราก็จะมาสอนฟาร์มกันนั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวเกมมีอะไรให้ทำก็ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดนะครับผมก็เกมนี้นะครับเวลตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับอ่ะแล้วก็มาดูหน้า ยู ไอ กันก่อนละกันนะผมหน้า ยู ไอ นะครับด้านขวามือนี่นะครับด้านขวามือ ตอนแรกเนี่ยมันก็ยังปิดอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ให้ทำการกดเปิดมาแบบนี้นะครับนี่กดเปิดอย่างนี้นะ แล้วก็อันแรกคือ stat นะครับ อันแรกคือ attack ก็คือ damage เช่น damage damage อาวุธแบบว่าดาบ ดาวกระจายอะไรแบบนี้ทุกคนนะ ส่วนอันที่สองคือเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น damage ของธาตุ ซึ่งเกมนี้ใครที่เคยดูแบบว่านินจาโกก็จะแบบเข้าใจว่าเออมันจะเป็นแบบธาตุน้ำแข็งสายฟ้า ไฟ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นพลังธาตุก็คือ ถ้าใครไม่ get ก็เอาหรือว่าแบบแบบว่าเป็นแบบพลังของปีศาจแบบนี้นะคนนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเลือดนะครับ อันนี้ก็เป็น mana ผมประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็มีอะไรนะครับ ต่อไปก็เป็น item นะครับ อันแรกก็คือเป็นที่เอาไว้เก็บคาถาเป็นแบบเอาไว้เก็บคาถาสุ่มได้อะไรอย่างนี้คือ เอาง่ายคืออันเนี้ยมันคือผลปีศาจนะครับ สมมุตินะ เพราะบางคนก็อาจจะไม่เคยดูนินจาโกไง ก็ไอ้ใบก็คือมันคือผลปีศาจนะเนี่ยผลปีศาจนะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าไว้เก็บอาวุธนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ กดไม่ได้นะครับผม โอเค ต่อไปเป็น shop นะ shop นี่ก็จะเป็นการขายพวกคาถา ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นคาถาที่น่าจะเก่งที่สุดในเกมหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจว่ามันราคาแพงสุดเลยแบบ mythic เลยนะครับ อันนี้ก็ไล่ลงมาตามลำดับนะครับ ประมาณนี้ดู โอเค แล้วก็ game pass ต่างๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีพวกเผ่าด้วย แต่ว่าผมยังไม่มี Robux แล้วหมดตูนแล้วนะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยสุ่มทีหลังแล้วกันนะ แล้วก็เติมตังค์ต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สามารถ donate ให้เอ่อสามารถ donate ให้ได้เหมือนกันนะนี่พัฒนา donate ได้นะครับ ประมาณนี้ต่อไปเป็นการ สร้างปาร์ตี้นะครับนี่เป็นการสร้างปาร์ตี้นะก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคต่อไปอันนี้ก็จบแล้วนะครับอ่ะซ้ายมือ ซ้ายมือนี้ครับเป็นที่เอาไว้ เป็นจุดบอก quest นะครับ quest มันจะขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะครับผมนะถ้าทำปิด สามารถปิดได้นะครับโอเค ส่วนนะครับผมแล้วก็ด้านขวามืออ่าเป็น skill แล้วก็ mastery นะครับด้านนี้ก็คือ mana ตังเวลเอ่อเลือดแล้วก็ พี วี พี เนาะแล้วก็แผนที่นะครับ ซึ่ง มันก็กดติดมั่งไม่ติดมั่งผมก็ไม่เข้าใจมันคืออะไรเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้เป็นที่เอาไว้ กับจุดที่เอาไว้แบบว่าไปซื้อของอ่ะมีจุดซื้อของนะครับนี่ครับ ก็จะมีการสุ่มคาถานะนี่ซึ่งราคาเนี่ยทุกคน ราคาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานะซึ่งอันนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยก็สุ่มรอบนึงก็ใช้ตังค์ที่สามหมื่นอ่าสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยนะครับนี่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยนะครับ อันนี้คือเวลร้อยนะหรือใครไม่อยากสุ่มนะครับก็สามารถมาซื้อได้แต่ว่ามันก็จะมีเวลาขายของมันด้วยนะครับไปร้านค้ามืดนี่เห็นไหมมันก็ น้ำแข็งขายว่าอยากได้แต่ไม่มีตังค์นะ <laughs> นี่ครับผมมันก็จะ restock ประมาณสามชั่วโมงต่อหนึ่งรอบนะครับมันก็ restock นะแล้วก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับผมแบบนี้นะ อันนี้คือสามารถซื้อตังค์ได้เลยนะตังค์ในเกมนะ ประมาณนี้นะต่อไปครับคืออาวุธนะครับอาวุธ อาวุธก็มาซื้อจากตรงนี้เลยนะครับผม อันแรกคือดาบนะครับไอ้สองผมไม่รู้คืออะไรนะเอ้ยใช่ไอ้สองอ่ะมันคือดาวกระจายส่วนไอ้สามเนี่ยผมไม่รู้คืออะไรนะครับอันที่สี่นี่คือเคียวนะผมมีดาบแล้วมีดาวกระจายแล้วมีเคียวแล้วแต่ว่าผมยังขายอันนี้อยู่ยังไม่ซื้อก็ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันเดี๋ยวค่อยซื้อหลังละกันนะครับผม โอเคส่วนวิธีการออกจากตรงนี้นะครับให้ทุกคนมาคุยตรงนี้นะสามารถ warp teleport ไปที่จุดฟาร์มของเราได้เลยนะครับก็ เราก็ต้องจำชื่อนะว่าจุดฟาร์มเราชื่ออะไรเช่นอ่ะผมต้องการไปฟาร์มจุดแรกก็อ่ะกดในจุดแรกเลยนะครับกลับจุดแรก กลับไปแล้วไอ้น้องแบบนี้นะครับ เปิดเสียงได้ปะเสียงดังปะ โอเคไม่มีเสียงเพลงนะโอเคถือว่าดูดีอยู่ นี่ครับก็กลับมาจุดเกิดแรกแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีจุดซื้อดาบนะซึ่งดาบอันนี้มันไม่ดาบมันดาบอันนี้ทุกคนมันโคเล่มกับอันบนนะอันบนตรงเรา คืออันบนต่อไปไม่แก้คือมันโคเล่มนะซึ่งมันก็จะเป็นดาบแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยอันนี้คือดาบที่ซื้อจากร้านค้าตรงนี้นะส่วนอันเนี้ยจะเป็นดาบที่เราซื้อจากข้างบนภูเขาเมื่อกี้ที่เราไปนะครับ ก็ทุกคนนะจริงๆเกมก็มีแค่นี้นะครับแค่นี้จริงๆนะส่วนพวก เอ็น พี ซี แบบว่า quest ก็เนี่ยสามารถกดตรงนี้เลยจบแล้วมันก็จะล็อก เอ็น พี ซี quest เลยนะครับคงไม่ต้องฟ้าสอนแล้วเนาะ เนี่ยมันแค่นี้นะครับแต่ว่า ผมอยากลองไปตีบอสดูอะแต่แบบผมไม่มีตี้อะทุกคนดูดิ มันจะมีจุดอ้าว เอา ผิดที่โทษที <laughs> มาขอโทษครับผมมาผิดที่ครับไปแล้ว ขอโทษครับคือในการตีบอสทุกคนผมอยากโซโล่แล้วแต่มันเหมือนเกมมันจะห้ามโซโล่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมกดไปแล้วมันไปไม่ได้นะต้องมีตี้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองหาตี้เล่นในเซิร์ฟคนที่เยอะกว่านี้ละกันนะครับอันนี้ก็เซิร์ฟคนมันน้อยนะครับ ก็วิธีการไปตีบอสนะครับก็ให้มาตรงนี้นะโซนของทะเลทรายนะครับแล้วก็มาตรงถ้ำนะมันก็จะมี เอ็ม พี ซี เอาไว้ลงบอสนะครับตรงนี้ นี่ครับ สามารถลงบอสได้นะแต่ว่าต้องเลเวลหนึ่งร้อยด้วยนะครับผมเห็นไหม คือมันต้องมีปาร์ตี้อ่ะหรือป่ะน่าจะต้องมีปาร์ตี้นะประมาณสี่คนอันนี้ผมไม่แน่ใจหรือเปล่าอ่ะหรือว่ามันต้องหาอันนี้มาแผนที่เหรอ เอ๊ะ ใช่ปะ อันนี้ไม่ชัวร์นะผมยังไม่เคยตีนะครับอันนี้บอกไม่ได้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะเดี๋ยวก็มาตัวนี้นะครับ เป็นบอสที่เกิดไม่มีอะไรนะครับแค่บอสเฉยๆนะครับ เอาตีดูแล้วกันนะ ก็อาวุธที่ดีที่สุดในเกมนี้อะตอนนี้นะสำหรับผมนะครับ คือดาวกระจายนะครับดาวกระจายเป็นอาวุธที่แม่งขี้โกงชิบหายเลยนะครับ เมดิกิวเอ้ยเมดิกิวเป็นอาวุธที่ตีระยะไกลได้แบบนี้แล้วก็ตีรัวด้วยนะครับอ่ะนะครับแล้วก็วิธีการตีบอสนะก็มาตรงนี้นะครับ นี่ครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการสแปมนะครับ แบบนี้นะครับผม เป็นไง easy นะ อะไรอ่ะไอ้หนุ่ม <laughs> แนะนำว่านะครับผมให้เก็บตังค์ซื้อดาวกระจายนะราคาประมาณ สามแสนนะครับก็อดทนหน่อยแล้วกันนะอย่าไปสุ่มอะไรมั่วซั่วนะ แนะนำว่าเก็บตังค์สามแสนแล้วก็ไปซื้อดาวกระจายใช้นะซึ่งสามารถใช้ได้ late game เนี่ยผมอู้ตกใจหมดเลยซึ่งผมใช้ดาวกระจายจนแบบฟาร์มจนตันเลยนะของแม่งโคตรดีนะ ตอนแรกนึกว่าเคียวแม่งโกงเคียวก็ไม่โกงเท่าไหร่นะดาวกระจายแม่งโกงกว่าเยอะนะครับ แต่ก็ถูกกว่าด้วยนะครับ เรียบร้อยอะฮะ อะไรอะ อ๋อ โอเคความรู้ใหม่ <laughs> โอเคความรู้ใหม่ โอเค เข้าใจแล้วล่ะ เอ้ยนายสนใจมาปาร์ตี้อุ้ย โอ้หวัดดีไว้ไอ้ไว้เหรอเนี่ยเราเอาไว้เอาไว้ไว้แล้วไว้ไว้ไปแล้วไว้ ไม่นะ ไปชวนเขาตี้ให้หน่อยตีไปตีบอสไม่เป็นไร คนเดียวก็ได้ทุกคน Let's go yeah ไปเลย อันนี้คือ อันนี้คือไปแล้ว ใช่ไหม เอายังยังยังโอเค Let's go ไปลงดันมังกรกันเลยไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่าลองดูอันนี้คือเป็นการลงครั้งแรกเลยนะครับผม อะไรกันโอ้มีจำกัดสี่นาทีเหรอ ไอโกเวอร์ เลือดสี่หมื่นกว่าๆนะครับผม อุ้ย แรงโพดแรงโพดเอ้ยแล้วแล้วแล้วผมตียังไงอ้ออย่างงี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวดิหูแรงจังอะแล้วกูตียังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้เหรอ โอ้โห hitbox มึงไกลมากอะพี่ชาย โอ้ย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  โอ้ยโอ้นอนเลย <laughs> ไอ้น้อง เอาเฮ้ยจบเลยเหรอ โอ้ย ตียากกว่าจะคิดอีกนะเนี่ยหรือผมโง่เองวะ <laughs> เป็นการตีแค่แรกที่แบบอีกอย่างวะกูตายง่ายเกินนะอ่ะก็ประมาณนี้ผมในการตีบอสนะครับก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้ละกันนะส่วนใครอยากเล่นก็ผมก็ทิ้งลิงก์แบบนี้เอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์เช่นเคยนะผม บายครับทุกคนจุ๊กกูไอ้น้องรัก